ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่ แปด การล่าสัตว์ที่เขาซีซาน ลู่เฮาหรานหันไปถามลู่หาวที่อยู่ด้านหลังด้วยเสียงเบาลู่ฝานล่ะ ไอเด็กนี่ไปไหนแล้วยังไม่กลับมาเหรอ ลู่หาวเห็นพ่อไม่พอใจไม่กล้ารอช้ารีบพูดว่าส่งคนไปหาแล้วครับอีกไม่นานน่าจะถึงครับ ขณะกำลังพูดมีเสียงดังขึ้นข้างหลังลู่หาวหันไปมองเห็นลู่ฝานพาองครักษ์ของตระกูลลู่เดินเข้ามา ตอนนี้คนอื่นก็สังเกตมาทางลู่ฝานเช่นกันเห็นสภาพลู่ฝานพากันหัวเราะออกมาแทบจะทุกคน นี่ศิษย์ตระกูลไหนกันไม่ได้เรื่องจริงๆเขาไม่รู้เหรอว่าควรแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วค่อยมา ดูเขาน่าเวทนาขนาดไหนห้าห้ากางเกงขาดขนาดนี้จะโดนคนเสียมารยาทใส่ไม่ใช่เหรอ ฉันนึกออกแล้ว เขาคือลู่ฝานแห่งตระกูลลู่ ไอ้สวะนี่มาที่นี่ทำไมมาทำให้ขายหน้าหรือไง ฉันได้ยินว่าเขาไม่ใช่สวะแล้วนะตอนเทศกาลประจำปีเขาปรากฏตัวอย่างโหดเหี้ยมเลยนะ นายเชื่อด้วยเหรอตระกูลลู่ต้องสร้างเรื่องหลอกลวงขึ้นมาแน่ๆสวะก็คือสวะ ลู่ฝานไม่สนใจการถกเถียงของคนอื่นเดินตรงไปหาลู่หาว ลู่หาวเห็นสภาพของลู่ฝานสีหน้าแปลกประหลาดเล็กน้อยลู่เฮาหรานขมวดคิ้ว มาถึงก็ทำให้เขาขายหน้าแล้ว ลู่ฝานเดินมาด้านหลังลู่หาวแล้วพูดว่าพ่อ ลู่หาวบอกให้ลู่ฝานนั่งลงก่อนจากนั้นพูดเบาๆว่าทำไมนายอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่รู้เหรอว่าวันนี้ตระกูลต่างๆอยู่ที่นี่ด้วย ลู่ฝานพูดอย่างกระอักกระอ่วนว่าฝึกฝนไงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะดูน่าเวทนาหน่อย ลู่หาวโบกมือไปมาแล้วพูดว่าช่างเถอะเถอะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ตอนนี้ผลการฝึกตนของนายเป็นอย่างไรบ้าง ลู่ฝานฉีกยิ้มแล้วพูดว่าไม่ทำให้พ่อผิดหวังหรอก ลู่หาวได้ยินก็หัวเราะออกมาตบไหล่ลู่ฝาน ครั้งก่อนลู่ฝานพูดประโยคนี้ทำให้เขาแปลกใจมากหวังว่าครั้งนี้ก็เช่นกัน โม่เทียนหันมามองลู่ฝานเหมือนกัน จากนั้นหัวเราะแล้วพูดว่าตาเฒ่าลู่การอบรมของตระกูลนาย น่าสนใจจริงๆไม่สอนให้คนใส่เสื้อผ้าให้ดีหรือไง ลู่เฮาหรานเบิกตาโตมองโม่เทียนแล้วพูดว่าตาเฒ่าโม่นายไม่รู้สึกว่านายกำลังพูดไร้สาระมากเกินไปหน่อยเหรือนี่เรียกว่าอิสระตอนนายวัยรุ่นยังแก้ผ้าวิ่งอยู่เลย คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ โม่เทียนสีหน้าอึมครึมคิดไม่ถึงว่าลู่เฮาหรานจะขุดอดีตอันดำมืดของเขาออกมาในเวลานี้เขาส่งเสียงหืดและไม่สนใจลู่เฮาหรานอีก แต่จางเหยียน ผู้นำตระกูลจางที่อยู่ข้างๆโม่เทียนกลับสนใจมากถามเบาๆว่าเจ้าบ้านโม่คุณแก้ผ้าวิ่งจริงๆเหรอ โม่เทียนหันมาเบิกตาโตใส่จางเหยียนจางเหยียนหัวเราะเบาๆไม่ได้ถามอะไรอีก ทันใดนั้นเสียงกลองดังขึ้นกลองใหญ่สองด้านของหอคอยถูกตีขึ้นมาพร้อมกัน เสียงกลองดังสนั่นจนฝูงนกบินหนีเสียงกลองในตอนนี้บ่งบอกว่าคนที่เข้าไปล่าสัตว์ในเขากลับมาพร้อมความสำเร็จ ทันใดนั้นทุกคนยืดคอมองเข้าไปในเขาเห็นเงาคนเป็นสิบเดินออกมาจากไกลๆคนเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ที่แต่ละตระกูลส่งออกมาวันนี้พวกเขาล่าสัตว์ได้เท่าไรจะเป็นการตัดสินผลการแข่งขันล่าสัตว์ในรอบแรก คนที่เดินมาข้างหน้าสุดคือโม่หยุนเฟยกับจางเยว่ในมือของทั้งสองมีสัตว์ที่ล่าได้เต็มไปหมดพวกองครักษ์ข้างๆรีบเข้าไปรับและเริ่มนับจำนวน เปรียบเทียบกับสองคนนี้ผลการต่อสู้ของคนอื่นไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นส่วนใหญ่ล่าได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว สายตาคนตระกูลลู่กำลังมองหาลู่หมิงตอนนี้พวกเขาหวังว่าลู่หมิงจะโชคดีจำนวนสัตว์ที่ล่าได้มากกว่าโม่หยุนเฟยและจางเยว่าน เพราะการแข่งขันบูรอบที่สองบนหอคอยลู่หมิงต้องแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นถ้าชนะรอบนี้ได้ อาจกู้หน้ากลับมาได้นิดหน่อย แต่ความจริงกระแทกเข้ามาในสายตาของคนตระกูลลู่อย่างไร้เยื่อใยท้ายสุดของกลุ่มคนลู่หมิงเดินกลับมาแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่มีสัตว์ที่ล่าได้สักตัว ภาพนี้ทำให้ลู่ฝานเห็นแล้วถึงกับขมวดคิ้วลู่หมิงไม่ควรขายหน้าขนาดนี้นะ ลู่เฟิงพ่อของลู่หมิงเดินเข้าไปทันทีจับไหล่ลู่หมิงลู่เฟิงถามด้วยเสียงดังว่าลู่หมิง นายเป็นอะไรไป ไหนสัตว์ที่ล่าได้ล่ะ ลู่หมิงเงยหน้าขึ้นมองโม่หยุนเฟยอย่างอาฆาตแล้วพูดว่าโดนเขากับไอ้คนต่ำตอมอนั่นแย่งไปแล้ว ประโยคเดียวทำให้ทุกคนในที่นี้ได้ยินอย่างชัดเจน โม่หยุนเฟยแสยะยิ้มแล้วพูดว่าฝีมือเทียบไม่ได้ ยังมีหน้ามาพูดอีก จางเยว่หานไม่มองลู่หมิงสักนิดนั่งลงข้างจางเหยียนผู้เป็นพ่อตัวเอง ลู่หมิงโมโหจนหน้าแดงไปหมด จากนั้นกระอักเลือดออกมาตอนนี้ลู่เฟิงเห็นรอยฝ่ามือลึกตรงหน้าอกของลู่หมิงเห็นได้ชัดว่าลู่หมิงได้รับบาดเจ็บ ลู่เฮาหรานเห็นภาพนี้เขาจ้องโม่เทียนแล้วพูดว่าทำร้ายคนแย่งของไป วิธีการช่างดีเหลือเกินศิษย์ตระกูลโม่ตามคาดจริงๆโม่เทียนพูดอย่างราบเรียบว่าชมเกินไปแล้วชมเกินไปแล้วพิธีกร ประกาศผลการแข่งล่าสัตว์รอบแรกได้หรือยังใครเป็นผู้ชนะ พิธีกรที่ยืนอยู่ข้างหอคอยรีบเดินขึ้นมาบนหอคอยพูดเสียงดังว่าการแข่งขันล่าสัตว์รอบแรกโม่หยุนเฟยแห่งตระกูลโม่จางเยหวันแห่งตระกูลจางล้วนล่าสัตว์ป่ากลับมาได้สิบตัวได้ที่หนึ่งร่วมกัน โม่เทียนขมวดคิ้วเบาๆจางเยเว่หานเหมือนกับโม่หยุนเฟยอย่างนั้นเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้น จางเหยียนผู้นำตระกูลจางมีรอยยิ้มเต็มใบหน้าปรบมือเบาๆตระกูลอื่นด้านหลังก็ส่งเสียงอย่างดีใจ พิธีกรประกาศเสียงดังว่าการแข่งล่าสัตว์รอบแรกสิ้นสุดลงแล้วการแข่งบู๊รอบสองเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ ลู่เฟิงพาลู่หมิงกลับมานั่งลู่หมิงพูดด้วยสีหน้ากลัดกลุ้มขอโทษครับผมกลัวว่าจะขึ้นไปแข่งไม่ได้แล้ว ลู่เฮาหรานถอนหายใจเบาๆอย่าบอกนะว่าการล่าสัตว์ที่เขาซีซานครั้งนี้ตระกูลลู่ของเขาจะกลับไปพร้อมความพ่ายแพ้งั้นเหรอ ขณะนั้นลู่ฝานพูดขึ้นมาเบาๆว่าการแข่งบู๊ให้ผมทำละกัน เสียงของลู่ฝานมั่นคงและมีพลังทันใดนั้นลู่หาวและคนอื่นมองมายังลู่ฝาน ขณะนั้นลู่หมิงหัวเราะออกมาในเสียงหัวเราะแฝงด้วยความเยาะเย้ย นายเหรอจากพละกำลังระดับแดนฝึกร่างชั้นหกของนายถึงขึ้นไป ก็ต้านทานกระบวนท่าเดียวไม่ได้ ลู่เฟิงขัดไม่ให้ลู่หมิงพูดต่อตบเขาเบาๆลู่หมิงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาพูดผิดหรือไง ลู่เฮาหรานไม่สนใจคำพูดของลู่หมิงจ้องลู่ฝานอยู่อย่างนั้นแล้วพูดว่านายมีความมั่นใจเหรอ ลู่ฝานพูดอย่างแน่วแน่มี ลู่เฮาหรานแววตาเป็นประกายหันไปมองลู่หาวแล้วพูดว่านายว่ายังไง ลู่หาวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าในเมื่อลู่ฝานมีความมั่นใจงั้นให้เขาขึ้นไปเถอะ แย่ที่สุดก็แค่แพ้เท่านั้น ลู่หมิงได้ยินอดพูดไม่ได้อะไรคือแค่แพ้เท่านั้นเขาขึ้นไปมีแต่จะทำให้ขายหน้าบ่งบอกว่าตระกูลลู่ไร้ความสามารถ ลู่เฟิงขมวดคิ้วพูดตำหนิว่าลู่หมิง นายพูดอะไรลู่ฝานเป็นน้องของนายพูดอะไรระวังหน่อย นายอย่าคิดว่าผลการฝึกตนของตัวเองเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยก็จะแบกเกียรติของตระกูลเอาไว้ได้โม่หยุนเฟยกำลังจะฝึกพลังปราณได้แล้วถ้านายเผชิญหน้ากับเขาต้องโดนโจมตีอย่างเวทนาบนหอคอยไม่สนเรื่องเป็นตาย ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าฉันรู้ ลู่หมิงเห็นท่าทีแน่วแน่ของลู่ฝานความไม่พอใจสะสมมานานแค่สวะคนเดียวคิดอยากจะโดดเด่นขึ้นมา ลู่หมิงกำหมัดแน่นแล้วพูดกับลู่ฝานว่า ให้ฉันดูหน่อยว่านายมีความสามารถที่จะขึ้นไปแข่งบู๊บนเวทีจริงหรือเปล่า หมัดของลู่หมิงออกมาพร้อมเสียงหมัดที่เต็มไปด้วยความโกรธพลังมาพร้อมกับเสียงกระแทกลมพลังของหมัดนี้เพียงพอที่จะทำลายภูเขาได้ ปึกวินาทีต่อมาลู่ฝานยกมือรับหมัดลู่หมิงเอาไว้ ง่ายดายและผ่อนคลายมากลู่ฝานไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยเขาจับหมัดลู่หมิงเอาไว้แล้วพูดว่านายนั่งพักผ่อนให้ดีเถอะ พูดจบเขาใช้แรงสะบัดฝ่ามือเห็นได้ด้วยตาว่าแขนของลู่หมิงกระเพื่อมลู่หมิงรู้สึกเหมือนโดนหินก้อนใหญ่ทับทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ สีหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงจู่ๆลู่หมิงพูดอะไรไม่ออก คนที่ตกตะลึงไม่ได้มีแค่เขายังมีลู่เฟิงที่ยืนอยู่ข้างๆด้วย พวกเขาสองพ่อลูกไม่คิดว่าพละกำลังของลู่ฝานจะมากถึงขั้นนี้ ลู่เฮาหรานตาเป็นประกายพูดออกมาว่าดีลู่ฝานอีกเดี๋ยวฝากนายด้วย ลู่ฝานปล่อยหมัดของลู่หมิงตอนนี้ลู่หมิงเพิ่งเห็นว่าหมัดของตัวเองถูกลู่ฝานบีบจนเป็นรอยนิ้วมือทั้งห้าที่เห็นได้อย่างชัดเจน ลู่หมิงอึ้งไปไม่อยากเชื่อความจริงที่ตัวเองเห็น เป็นไปได้ยังไงคิดไม่ถึงว่าลู่ฝานจะแข็งแกร่งขนาดนี้ราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนลู่หมิงรับไม่ได้ กับความจริงที่ลู่ฝานเหนือกว่าเขาสีหน้าไม่สู้ดีขึ้นมาทันที นี่เพิ่งผ่านไปแค่สามเดือนแค่สามเดือนเองนะ ลู่หาวหัวเราะจนหุบปากไม่ได้แล้วไม่ว่าอีกเดี๋ยวลู่ฝานจะแสดงออกมาอย่างไรแค่ภาพเมื่อครู่ก็ทำให้เขามีความสุขไปสามวันแล้ว บนหอคอยการแข่งบู๊เริ่มขึ้น ศิษย์ของพวกตระกูลเล็กๆต่อสู้กันบนหอคอยอย่างเต็มกำลังแต่พละกำลังของพวกเขาได้มากแค่ระดับแดนฝึกร่างชั้น ห้าถึงหก เท่านั้นการต่อสู้ไม่น่าดูสักนิด ตอนนี้โม่เทียนหันมามองลู่เฮาหรานแล้วพูดว่าตาเท่าลู่อีกเดี๋ยวตระกูลนายใครจะขึ้นไปต่อสู้ปรึกษากันได้หรือยังฉันว่าใครขึ้นไปก็แพ้สู้ออกไปตอนนี้ดีกว่า รอยยิ้มเต็มหน้าโม่เทียนราวกับกุมชัยชนะอยู่ในมือ แววตาลู่เฮาหรานวุบไหวหลังคิดครู่หนึ่งจึงพูดว่าตาเท่าโม่ในเมื่อนายมั่นใจขนาดนี้ สู้เรามาเสี่ยงดวงกันหน่อยดีไหม โม่เทียนพูดอย่างตกใจตาเท่าลู่ นายเอาจริงใช่ไหมอย่าบอกนะว่าลู่หมิงไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดของทายาทตระกูลลู่ของนายน่าสนใจน่าสนใจ นายจะเสี่ยงดวงอะไรล่ะ ลู่เฮาหรานพูดว่าถ้าตระกูลโม่ชนะแล้วฉันแพ้ฉันจะให้ร้านค้าในเมืองสองร้านกับพวกนาย โม่เทียนพูดอย่างสบายใจได้ แต่พูดกันให้ดีก่อนร้านค้าสองร้านไหนฉันเป็นคนเลือก ลู่เฮาหรานหรี่ตาลงแต่ก็รับปากพูดว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าตระกูลลู่ชนะการแข่งบู นายต้องให้ฉันของหนึ่งเหมือนกัน โม่เทียนหัวเราะนายไม่ต้องการร้านค้าเหรอ อะไรในตระกูลโม่ที่ทำให้นายชอบขนาดนี้ ลู่เฮาหรานยิ้มบางๆแล้วพูดว่าไม่มีอะไร แค่อยากยืมหมัดทำลายล้างของตระกูลโม่เท่านั้น รอยยิ้มบนหน้าโม่เทียนชะงักไปเขาพูดว่าที่แท้ชอบทักษะบูของตระกูลโม่นี่เองได้ฉันรับปากนายเอาเป็นว่าตกลงกันเช่นนี้ ลู่เฮาหรานยิ้มบางๆโม่เทียนยิ้มเย็นชาแล้วพูดว่าฉันอยากดูสิว่าตระกูลลู่ยังจะมาไม้ไหนได้อีก ฉันได้ร้านค้าสองร้านแน่ๆขณะนั้นจางเหยียนที่นั่งเงียบๆอยู่อีกด้านพูดขึ้นมาว่าเจ้าบ้านโม่เจ้าบ้านลู่การเดิมพันของพวกคุณผมร่วมด้วยได้หรือเปล่า โม่เทียนหันไปมองจางเหยียนแล้วพูดว่าหืมเจ้าบ้านจางอยากร่วมด้วยเหรอไม่มีปัญหาไม่ทราบว่าเจ้าบ้านจางจะเอาอะไรออกมาเป็นสิ่งเดิมพัน จางเหยียนคิดแล้วพูดว่าเอางี้ละกันตระกูลจางของผมมีเงินและอำนาจไม่เท่าตระกูลทั้งสองท่านและไม่มีเคล็ดวิชาบู งั้นผมเดิมพันด้วยเหรียญทองสองหมื่นเหรียญ เป็นไงครับ โม่เทียนหัวเราะแล้วพูดว่าเจ้าบ้านจางคุณพูดออกมาได้นะ เราเหมือนคนขาดแคลนเงินเหลือสองหมื่นน้อยไปหนึ่งแสนดีกว่า จางเหยียนขมวดคิ้วเบาๆเหรียญทองแสนเหรียญไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆแม้ตระกูลจางมีเงินเอาออกมาเป็นแสนในครั้งเดียวต้องกระอักแน่นอนขณะนั้นจางเยว่านที่นั่งข้างๆกลับพยักหน้าเบาๆจางเหยียนเข้าใจความหมายของลูกสาวกัดฟันพูดว่าได้หนึ่งแสนก็หนึ่งแสน โม่เทียนหัวเราะแล้วพูดว่างั้นโอเคฉันไม่มีปัญหาตาเท่าลูก นายว่ายังไง ลู่เฮาหรานพยักหน้าแล้วพูดว่าฉันก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน งั้นตกลงกันเช่นนี้ โม่เทียนกวักมือเรียกพิธีกรเขียนสัญญาแบบเดียวกันสามฉบับเซ็นชื่อทั้งสามฝ่าย หลังจากลู่เฮาหรานเซ็นชื่อจึงหันไปมองลู่ฝานแล้วพูดว่าลู่ฝาน นายก็เห็นแล้วปู่ไม่อยากเสียร้านค้าสองร้านไป นายพยายามเพื่อฉันหน่อยอย่าปกปิดถ้าชนะวิชาหมัดทำลายล้างเล่มนั้นจะเป็นของนาย ลู่ฝานพยักหน้าอย่างเข้าใจลู่เฮาหรานทำสัญญาเดิมพันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาวิชาหมัดมาให้เขานับว่าตั้งอกตั้งใจอย่างยิ่ง การแข่งบู๊ของตระกูลเล็กอื่นๆใกล้จะจบลงแล้วที่ยังยืนอยู่บนเวที คือคุณชายตระกูลสวีในภาคใต้ของเมืองผลการฝึกตนระดับแดนฝึกร่างชั้นเจ็ดกำลังโบกมือให้กลุ่มคนอย่างได้ใจทำให้สาวๆแอบใจหวั่นไหว ขณะนั้นโม่เทียนบอกให้ศิษย์ของตระกูลโม่คนหนึ่งขึ้นไปบนเวทีเขารูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าเหลี่ยมกล้ามเนื้อเป็นมัดๆดูมีพลังอำนาจมาก คนคนนี้ชื่อโม่หงเป็นคนโดดเด่นอันดับสองในตระกูลโม่เมื่อขึ้นมาบนเวทีออกหมัดและเท้าไม่กี่ครั้งก็ทำให้คุณชายตระกูลสวีล้มลงบนเวทีโม่หงกางแขนทั้งสองข้างตะโกนเสียงดังออกมาว่ายังมีใครอีก โม่เทียนหัวเราะแล้วพูดว่านับว่าโม่หงยิ่งมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆคนตระกูลอื่นด้านหลังหัวเราะแล้วพูดว่าโม่หงแห่งตระกูลโม่นับวันยิ่งเหมือนหมีควาย ยืนอยู่บนเวทีจู่ๆไม่มีใครกล้าท้าประลองกับโม่หงแค่เป็นคนฉลาดดูก็รู้ว่าตอนนี้โม่หงมีพละกำลังเกือบถึงระดับแดนฝึกร่างชั้นแปดแล้วศิษย์ตระกูลเล็กๆคงไม่มีใครสู้เขาได้แล้ว ทุกคนมองไปยังตระกูลลู่และตระกูลจาง ตอนนี้ตระกูลที่จะสู้กับโม่หงได้คงมีตระกูลลู่กับตระกูลจาง แต่เมื่อกี้ลู่หมิงเพิ่งกระอักเลือดต่อหน้าทุกคนในระยะเวลาสั้นๆคงจะสู้ไม่ได้ตระกูลลู่ยังมีใครสู้กับโม่หงได้อีกทุกคนพากันส่ายหน้าเบาๆคงไม่มีคนของตระกูลลู่ขึ้นไปแข่งบู๊ได้อีกแล้ว ขณะที่ทุกคนคิดว่าตระกูลลู่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปต่อสู้แล้วลู่ฝานลุกขึ้นยืนถึงตาเขาขึ้นเวทีแล้ว ขยับร่างกายเล็กน้อยลู่ฝานกระโดดขึ้นไปบนเวที เมื่อทุกคนเห็นว่าคนที่ตระกูลลู่ส่งมาคือลู่ฝานจู่ๆคนจำนวนไม่น้อยหัวเราะขึ้นมาทันที ลู่ฝานคิดไม่ถึงว่าคนที่ตระกูลลู่ส่งมาจะเป็นลู่ฝานนี่ตั้งใจทำให้แย่ลงหรือไง นี่ลู่ฝานนายลงมาใส่เสื้อให้ดีก่อนเธอต่อไปกลัวว่านายจะโดนซัดจนใส่เสื้อไม่ได้แล้วน่าสิ สวะลู่ฝาน นายตั้งใจขึ้นไปตายหรือไงดูเหมือนนายจะไม่ใช่แค่สวะ แต่สมองยังมีปัญหาด้วย เสียงตะโกนของคนพวกนี้ทำให้คนตระกูลลู่ลำบากใจมากแต่นอกจากพวกลู่หาวที่นั่งอยู่หน้าสุดคนอื่นไม่สามารถเถียงเสียงตะโกนของคนพวกนี้ได้ถึงลู่ฝานแสดงออกอย่างโดดเด่นในงานเทศกาลประจำปีแต่นั่นเป็นเรื่องภายในตระกูลลู่คนนอกรู้น้อยมาก สีหน้าพวกศิษย์ตระกูลลู่อึมครึมทำไมพวกเขาถึงรังเกียจลู่ฝานเหตุผลส่วนใหญ่คือลู่ฝานทำให้ตระกูลลู่อับอาย ศิษย์ตระกูลลู่ทุกคนกำลังคิดทำไมต้องให้ลู่ฝานขึ้นไปเปลี่ยนคนอื่นก็ได้นี้ ลู่หาวได้ยินเสียงตะโกนจึงขมวดคิ้วเบาๆแล้วพูดว่า พวกสายตาตื้นเขินเสียงพวกกบในกะลา ลู่เฮาหรานพูดว่าอย่าไปสนใจผ่านวันนี้ไปพวกเขาจะภูมิใจที่ได้รู้จักลู่ฝานอีกครั้ง ลู่หาวยิ้มแล้วพูดว่าแน่นอนอยู่แล้ว บนเวทีโม่หงหัวเราะขึ้นมามองลู่ฝานแล้วพูดว่านายกล้าขึ้นมาเหมือนกันเหรอ นายอย่าทำให้ฉันตลกสิ ลู่ฝานไม่พูดอะไรสักคำยืนอยู่อย่างเงียบๆโม่หงกำลังเอามือกุมท้องหัวเราะโม่หยุนเฟยและโม่หลินที่อยู่ด้านล่างหัวเราะอย่างชอบใจจางเหยียนผู้นำตระกูลจางก็กำลังหัวเราะเหมือนกันพลางพูดกับจางเยว่านว่าเยว่านดูลู่ฝานนั่นสิเป็นตัวตลกจริงๆเขากล้าขึ้นไปตอนนี้น่าขำชะมัด จางเยว่หานก็หัวเราะเหมือนกันมองลู่ฝานด้วยแววตาสงสารแต่แววตานี้หายไปในพริบตา ทุกคนกำลังหัวเราะมีเพียงโม่เทียนผู้นำตระกูลโม่ที่หัวเราะไม่ออก เพราะตอนนี้โม่เทียนเพิ่งเห็นแผลเป็นบนตัวลู่ฝานชัดๆแผลเป็นแต่ละแผลมีทั้งตื้นและลึกดูดีๆน่าตกใจมาก ผู้นำตระกูลโม่เข้าใจอย่างชัดเจนคนแบบไหนถึงมีแผลเป็นเต็มตัวแบบนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์ของนักบูที่ฝึกอย่างหนักหนาสาหัสพิสูจน์ว่าไม่ย่อท้อ แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่เข้าใจทำไมแผลเป็นพวกนี้ถึงอยู่บนตัวลู่ฝาน อย่าบอกนะว่าตัวตลกของเมืองเจียงหลินอย่างลู่ฝานคือนักบูหนุ่มที่ตระกูลลู่แอบซ่อนเอาไว้ ผู้นำตระกูลโม่หวังว่าตัวเองจะคิดผิดแต่เขามองลู่ฝานที่ยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆกลับสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่ออกมาจากตัวลู่ฝานเล็กน้อย นั่นเป็นสิ่งที่แสดงถึงการต่อสู้ที่ไร้ขีดจำกัดลู่ฝานมองโม่หงนิ่งๆแล้วพูดว่าขำพอหรือยังเริ่มได้หรือยัง รอยยิ้มบนใบหน้าโม่หงชะงักไปกำหมัดจนเกิดเสียงกระดูกดังขึ้นมา ในเมื่อนายรีบรนหาที่ตายขนาดนี้งั้นฉันจะสนองให้นายละกัน โม่หงก้าวเข้ามากล้ามเนื้อปูดขึ้นมาซัดหมัดกระแทกไปยังลู่ฝาน แรงเหวี่ยงหมัดอันรุนแรงทำให้หินก้อนเล็กๆบนพื้นปลิวออกไปหมัดมาพร้อมเสียงลมพุ่งไปตรงหน้าลู่ฝาน ลู่ฝานยืนอยู่ที่เดิมรู้สึกเพียงว่าหมัดของโม่หงช้ามากขณะที่หมัดของโม่หงยังโจมตีไม่โดนเขาลู่ฝานยกขาขึ้นมาอย่างรวดเร็วชิงเตะไปที่คอของโม่หงก่อน พละกำลังอันน่ากลัวทำให้โม่หงส่งเสียงโอดโอยออกมาจากนั้นตัวเขากลิ้งเหมือนน้ำเต้าออกไปไกล เสียงหัวเราะของคนด้านล่างเงียบลงทันทีอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง มีประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของทุกคน อย่างพร้อมเพรียงกัน เป็นไปได้ยังไง โม่หงลุกขึ้นมาอย่างน่าเวทนาทรงตัวไม่อยู่ร่างงนเงินเล็กน้อย รอยเท้าดำบนตัวโม่หงเห็นแล้วรู้สึกตกใจและโมโหตกใจที่ทำไมพละกำลังของลู่ฝานถึงมากมายขนาดนี้โกรธที่เขาโดนลู่ฝานเตะจนกลิ้งเพียงแค่ทีเดียว สีหน้าเปลี่ยนไปโม่หงจริงจังขึ้นมา ส่งเสียงคำรามกระโจนเข้าไปหาลู่ฝานเหมือนมีควายในหุบเขา ร่างกายสูงใหญ่เหมือนอำนาจกดดันของขุนเขาใหญ่ หมัดพยัคฆ์บิน ลู่ฝานแยกขาไปด้านหลังช้าๆกลับตัวเตะก้านคอความเร็วพละกำลังองศาไร้ที่ติ แสงสีแดงสว่างวาบบนตัวโม่หงโดนเตะเข้าที่ซี่แก้ม เกิดเสียงกระแทกดังขึ้นโม่หงกระแทกลงกับพื้นเวทีที่ทำจากหินโดนเขากระแทกจนยุบลงไป โม่หงโดนกระแทกจนล้มลงเหมือนค้อนกระแทกลงบนหน้าพวกที่เพิ่งหัวเราะเยาะเมื่อครู่ หวาดกลัวริษยาอิจฉาไม่อยากเชื่ออารมณ์ต่างๆผุดขึ้นมาบนใบหน้าของทุกคน นี่ใช่ลู่ฝานที่พวกเขารู้จักไหม นี่คือลู่ฝานที่พวกเขาเรียกว่าสวะหรือเปล่า ถ้าแข็งแกร่งแบบลู่ฝานยังโดนเรียกว่าสวะงั้นพวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เงียบกันทั้งหมดได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหวาดกลัว เตะนักบูที่ใกล้ถึงระดับแดนฝึกร่างชั้นแปด จนกระเด็นเพียงสองทีพละกำลังระดับนี้เป็นการตบหน้าตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัยคนที่ตะโกนอย่างแรงที่สุดไม่เพียงแต่จะหุบปากเงียบอีกทั้งยังเตรียมหนีด้วยท่าลู่ฝานมาหาเรื่องพวกเขาจากตัวตนของลู่ฝานจากพละกำลังของลู่ฝานจัดการพวกเขาง่ายเหมือนขยี้มดตัวหนึ่งเท่านั้น คนที่เอาแต่ตำหนิอย่างรุนแรงก็คือคนที่ขี้ขลาดที่สุด ตอนนี้พวกเขานึกถึงข่าวลือที่ตระกูลลู่ปล่อยออกมาทั้งหมดคือความจริง ตามคาดลู่ฝานไม่เหมือนตอนแรกแล้วเขาไม่เพียงแต่จะหลุดพ้นจากชื่อสวะแถมยังแข็งแกร่งขนาดนี้ด้วย ลู่หาวที่อยู่ด้านล่างไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นชิงหัวเราะออกมาก่อน ลู่ฝานไม่ทำให้เขาผิดหวังตามคาดแค่เตะเพียงสองครั้งก็พิสูจน์ได้ว่าพละกำลังของลู่ฝานอย่างน้อยต้องอยู่ในระดับแดนฝึกร่างชั้นแปดขึ้นไป ไม่ถึงครึ่งปีจากระดับแดนฝึกร่างชั้นสามพุ่งไปถึงระดับแดนฝึกร่างชั้นแปดนี่มันเป็นความเร็วที่น่ากลัวขั้นไหนกัน ลู่หาวเงยหน้าอย่างภูมิใจนี่คือลูกชายของเขาลูกชายของลู่หาว โม่หลินและโม่หยุนเฟยไม่สู้ดีเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่พวกเขาจะดูผิดแต่พวกเขาไม่เคยเห็นเลยว่าลู่ฝานแห่งตระกูลลู่เป็นบุคคลที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ ที่แท้ทุกอย่างเป็นเพียงการเสแสร้งโม่หยุนเฟยนึกถึงเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่ลู่ฝานแสดงให้เห็นในตลาดรู้สึกว่าอีกฝ่ายคงมองเขาเหมือนคนโง่มีพละกำลังแท้ๆแต่กลับยอม จางเยว่หานที่นั่งอยู่ข้างจางเหยียนกลับตกตะลึงในใจเป็นอย่างมาก เธอคิดไม่ถึงว่าลู่ฝานจะเปลี่ยนไปจนเป็นแบบนี้ จางเยว่หานมองลู่ฝานที่มีความเกรี้ยวกราดบนเวทีมือสั่นเล็กน้อย จางเหยียนเห็นว่าลูกสาวตัวเองผิดปกติจึงถามว่าเยว่านเป็นอะไรไป จางเยว่หานละสายตาออกมาพูดเบาๆว่าหนูไม่เป็นไร บนเวทีโม่หงสลบไปแล้วคนตระกูลโม่ทำได้เพียงยกเขาออกไป โม่เทียนหันไปหาโม่หยุนเฟยแล้วพูดว่าหยุนเฟยขึ้นไปจัดการเขาทิ้งสยายั้งมือถ้าเกิดเรื่องจริงปู่จะสนับสนุนนายเอง โม่หยุนเฟยเข้าใจความหมายของปู่ลู่ฝานข่มเหงตระกูลโม่ของพวกเขาแล้ว ดังนั้นจำเป็นต้องกำจัดทิ้ง โม่หยุนเฟยลุกขึ้นเรียกเสียงเชียงเชียร์มากมายพลิกตัวขึ้นไปบนเวทีสายตาโม่หยุนเฟยจ้องเขม็งไปที่ลู่ฝาน คิดไม่ถึงนายจะปกปิดมิดชิดขนาดนี้ประมาทนายเกินไปจริงๆลู่ฝาน ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าไม่เรียกว่าประมาทเกินไปหรอก โม่หยุนเฟย นายเตรียมรับความพ่ายแพ้หรือยัง โม่หยุนเฟยแสยะยิ้มแล้วพูดว่านายอยากล้มฉัน ยังขาดความสามารถอีกหน่อย พูดจบโม่หยุนเฟยกับลู่ฝานเคลื่อนไหวพร้อมกันความเร็วของทั้งสองคนไม่ได้เร็วธรรมดามาถึงกลางเวทีหินอย่างรวดเร็ว หมัดทำลายล้าง หมัดถล่มเขา เสียงดังอึกทึกหมัดทั้งสองคนปะทะกันกลางหมัดที่ทั้งสองปะทะกันมีกระแสลมแผ่ซ่านออกมา โม่หยุนเฟยหรี่ตาลงเขาขึ้นมาก็ใช้วิชาหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะฆ่าลู่ฝานในพริบตาแต่เขาคิดไม่ถึงว่าพลังหมัดของลู่ฝานจะดุดันเช่นกันหมัดที่ออกมาเมื่อครู่ไม่ได้เสียเปรียบเลย กล้ามเนื้อของทั้งสองคนปูดขึ้นมาหมัดขวากระแทกออกไปหมัดซ้ายถูกกระแทกออกมา หมัดของโม่หยุนเฟยกระแทกลงบนนอกลู่ฝานหมัดของลู่ฝานซัดลงบนซีกหน้าของโม่หยุนเฟยอย่างแม่นยำเสียงหมัดกระแทกถูกร่างกายดังขึ้นโม่หยุนเฟยถอยหลังไปสามก้าวถึงจะทรงตัวได้ แต่ลู่ฝานกลับถอยหลังไปเพียงครึ่งก้าวแสงสีแดงสว่างวาบขึ้นบนตัวยืนอย่างมั่นคงทันที ดี ลู่เฮาหรานตะโกนออกมาอย่างไม่รู้ตัวทำให้ทุกคนหันมามอง หมัดนี้ทำให้ดูออกว่าพละกำลังของลู่ฝานเหนือกว่าโม่หยุนเฟย เคล็ดวิชาบูระดับคนหมัดถล่มเขากลับสู้กับทักษะวิชาบูระดับทิพย์หมัดทำลายล้างได้อย่างสูสีบ่งบอกว่าในด้านพละกำลังทั้งสองมีความแตกต่างกันหมัดนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน อย่างน้อยลู่ฝานต้องมีพละกำลังระดับแดนฝึกร่างชั้นเก้า คนอื่นล่างเวทีถึงกับกลั้นหายใจพวกเขาคาดเดาความแข็งแกร่งของโม่หยุนเฟยได้เพราะเข้าสถาบันสอนวิชาบูเมื่อหนึ่งปีก่อนพละกำลังเห็นอยู่อย่างเปิดเผย แต่ความแข็งแกร่งของลู่ฝานกลับเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงว่าเขาจะมีระดับแดนฝึกร่างชั้นเก้าทุกคนรู้สึกเหมือนจะวูบ โดยเฉพาะศิษย์ตระกูลลู่ตกตะลึงกันก่อนตอนนี้กลับส่งเสียเชียร์ลู่ฝาน ลู่ฝานจัดการเขา ลู่ฝานแข็งแกร่งที่สุด ตระกูลลู่ไร้เทียมทานตระกูลลู่ไร้เทียมทาน เห็นลู่ฝานแสดงออกอย่างแข็งแกร่งเช่นนี้จู่ๆเขารู้สึกหมดแรงทุกสิ่งที่เขาภาคภูมิใจตอนนี้เป็นแค่เรื่องตลกลู่เฟิงพ่อของเขาพูดเบาๆว่ามังกรดำดิ่งลงน้ำลู่หมิงก้มหน้าหลับตาลงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉายาอันดับหนึ่งของทายาทตระกูลลู่คงไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปแล้ว เมื่อลู่หมิงคิดถึงคำเย้ยหยันที่ตัวเองมีต่อลู่ฝานก็อกสั่นขวัญแขวนขึ้นมา ต่อไปคำเย้ยหยันแบบนี้จะตกอยู่บนตัวเขาหรือเปล่าเขาจะรับได้ไหม ลู่หมิงไม่รู้ บนเวทีโม่หยุนเฟยกัดฟันกรอดลู่ฝานแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้หมัดทำลายล้างทักษะวิชาบูระดับทิพย์ที่ถ่ายทอดมาในตระกูลไม่สามารถทำอะไรเขาได้ โม่หยุนเฟยเห็นลู่ฝานเป็นคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกันแล้วขยับเท้าเล็กน้อยตอนนี้โม่หยุนเฟยเหมือนกับใบหลิวลอยตัวขึ้นมา วิชากายใบไม้ลอยตัว ด้านล่างโม่เทียนดูออกว่านี่คือเคล็ดวิชาที่ถ่ายทอดมาจากสถาบันสอนวิชาบูคิดไม่ถึงว่าโม่หยุนเฟยเรียนรู้ได้แล้ว เคลื่อนไหวร่างกายที่รวดเร็วทำให้ลู่ฝานไม่สามารถจับร่องรอยอะไรได้ สายตามองตามไม่ทันบางทีโม่หยุนเฟยมาโผล่อยู่ด้านซ้ายของเขาบางทีก็โผล่อยู่ด้านขวา เคลื่อนไหวไปตามลมเคลื่อนไหวตามใจชอบวิชาเคลื่อนไหวร่างกายของโม่หยุนเฟยมีความละเอียดอ่อนจริงๆลู่ฝานชกหมัดออกไปติดต่อกันแต่ชกอากาศเท่านั้น ทันใดนั้นโม่หยุนเฟยลงมือองศาที่แปลกประหลาดพลังหมัดจากล่างขึ้นบนพุ่งมาใต้คางของลู่ฝาน ลู่ฝานปฏิกิริยาว่องไวยกมือขึ้นมากันเอาไว้ แต่ตอนที่พลังหมัดกระทบกับแขนของเขากลับกลายเป็นวิชาฝ่ามือหมุนเป็นเส้นโค้ง กระแทกมายังอกของลู่ฝาน ลู่ฝานรู้สึกเพียงว่าเจ็บตรงอกยังไม่ทันได้ตั้งตัวด้านหลังมีพลังลมโจมตีเข้ามาอีก ลู่ฝานหลบการโจมตีของโม่หยุนเฟยทั้งซ้ายและขวาอย่างน่าเวทนา โม่เทียนเห็นภาพดังกล่าวจึงหัวเราะอย่างได้ใจลู่เฮาหรานสีหน้าเคร่งขรึมเวลาที่ลู่ฝานฝึกเคล็ดวิชาบูยังน้อยเกินไปเจอวิชาเคลื่อนไหวร่างกายที่รวดเร็วเช่นนี้จึงหาวิธีป้องกันไม่ได้ ศิษย์ตระกูลโม่พากันตะโกนออกมาพร้อมกัน โม่หยุนเฟยโม่หยุนเฟย จางเยว่หานมองอย่างเงียบๆเธอหวังว่าลู่ฝานจะแพ้เธอไม่อยากเห็นลู่ฝานลุกขึ้นมาได้นั่นจะแสดงว่าสายตาของเธอย่ำแย่มาก บนเวทีโม่หยุนเฟยได้เปรียบเป็นอย่างมากดูเหมือนลู่ฝานสูญเสียพลังการต่อต้านแล้วอยู่ในท่าทางอ่อนล้า โม่หยุนเฟยเห็นว่าพอประมาณแล้วควรโจมตีลู่ฝานเป็นครั้งสุดท้าย เขาชะงักฝีเท้าลงขณะเดียวกันก็ปล่อยหมัดสองข้างออกไป เป็นหมัดทำลายล้างเช่นเคย ทันใดนั้นมีแสงสีแดงสว่างขึ้นบนตัวลู่ฝานแสงสีแดงสว่างวาบทั้งตัวอุณหภูมิความร้อนทำให้เกิดควันเล็กน้อย เกิดเสียงดังปึกหมัดทำลายล้างของโม่หยุนเฟยชกลงไปบนตัวของลู่ฝานแต่เหมือนชกลงบนหินอัคนีผู้อันแข็งแกร่งแรงสะท้อนกลับ ทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว แววตาลู่ฝานเป็นประกายลุกวาวใช้สองมือจับแขนโม่หยุนเฟยเอาไว้ อุณหภูมิความร้อนลวกจนโม่หยุนเฟยร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ล่างเวทีโม่เทียนรีบลุกขึ้นยืนพูดอย่างตกใจว่ากายทองไฟอาบ แววตาลู่ฝานเย็นชาซัดหมัดไปบนหน้าโม่หยุนเฟยครั้งนี้ดูสิว่านายจะใช้วิชาเคลื่อนไหวร่างกายหลบได้อย่างไร หมัดไฟถล่มเขา สายลมหมัดราวกับเปลวไฟชกไปที่จมูกของโม่หยุนเฟยอย่างแม่นยำ เมื่อโดนหมัดนี้ทั้งหน้าของโม่หยุนเฟยมีควันลอยขึ้นมากระเด็นออกไปไกลโม่หยุนเฟยหล่นลงมาที่ขอบเวทีหิน เต็มไปด้วยความเงียบครั้งนี้เต็มไปด้วยความเงียบจริงๆขณะศิษย์ตระกูลลู่ยังคิดไม่ถึงว่าลู่ฝานสามารถฝึกกายทองไฟอาบได้แล้วมองลู่ฝานที่แดงไปทั้งตัวแววตาทุกคนเต็มไปด้วยความนับถือ ลู่เฮาหรานพูดคำว่าดีออกมาสามครั้งตัดสินใจถูกที่มอบวิชากายทองไฟอาบให้ลู่ฝานฝึกฝน ลู่หาวดีใจจนสั่นไปทั้งตัว ลู่ฝานเดินไปด้านหน้าเตรียมจะโจมตีครั้งสุดท้ายใส่โม่หยุนเฟย ขณะนั้นเงาดำปรากฏตัวด้านหน้าลู่ฝานเป็นโม่เทียนที่กระโดดขึ้นมาบนเวทียกมือแล้วพูดว่าไม่ต้องสู้กันแล้ว เรายอมแพ้แล้ว